สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุม คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่การเงินโชคลาภแล้วก็ตัวเลขนำโชคนะคะ จะมาดูกันว่าชาวกุมในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยการเงินเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างเนาะโชคลาภพอมีไหมตัวเลขนำโชคเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ถ้าใครคิดจะกู้หนี้ยืมสินโอกาสมากน้อยแค่ไหน แล้วก็คนที่หยิบยืมเงินไปมีโอกาสจะได้คืนหรือเปล่าในเดือนนี้นะคะคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะ รับชมไว้เพื่อความบันเทิงเนาะ ใครไม่ทราบว่าตัวเองเกิดลัคนาราศีกุมแน่ๆหรือเปล่านะคะ เช็คได้ใต้ description box นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะที่การเงินชาวราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นยังไงบ้าง ขอไพ่ห้าใบสำหรับการเงินชาวลัคนาราศีกุมค่ะ The Strength นะคะ ดูเหนื่อยนะ แต่ไม่เกินความสามารถ The Emperor นะคะ Emperor ก็หมายถึงหัวหน้า เจ้านาย คุณพ่อหรือพี่ชายแล้วในบ้านเราก็ได้นะ ถ้าเป็นบุคคลอื่นก็จะเป็นข้าราชการทหารตำรวจอะไรประมาณนี้นะคะ The Moon ชาวกุมบางท่านนะคะ อาจจะมีความเหนื่อยเกี่ยวกับการเงินเนาะ มีความเหนื่อย มีความกังวลใจ อืม แล้วก็มีอัศวินถือดาบนะคะ มี The Fool นะ ชาวลัคนาราศีกุมบางท่านอาจจะประสบปัญหาการว่างงานเนาะ พอว่างงานปุ๊บการเงินก็เลยมีปัญหาตามมาทันทีนะคะ สู้ๆเนาะ จากไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกว่าเหนื่อยแหละ แต่ไม่เกินความสามารถนะ เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้นะคะ เหนื่อยกังวลหงุดหงิดใจ ทุกอย่างนะ มันจะผ่านไปได้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุม เพราะว่าอะไร เพราะว่าความสามารถของตัวคุณเองแหละ คุณมีความอดทน อดทนไหว แล้วก็สู้ไหว เหนื่อยล้า แต่ว่าไม่เกินความสามารถเรานะคะ เอ่อ แล้วก็ขอให้ขยาย The Emperor คืออะไรเอ่ย The Emperor ก็คือเปิดไพ่ขยายออกมาเป็น Temperance นะคะ ถ้าชาวกุมท่านไหนที่ประสบปัญหาตามที่พูดมาเมื่อสักครู่นี้นะ The Emperor ท่านนี้นะคะ เป็นคนที่จะช่วยให้เกิดความเปลี่ยนแปลงนะคะ ใครที่ตกงานอยู่ประสบปัญหาเรื่องการเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะ บุคคลคนนี้จะเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือเราได้นะคะ อาจจะช่วยเหลือให้คำแนะนำนะคะ ให้ชีวิตเรามีความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี ให้แตกต่างจากตอนนี้ที่เป็นอยู่นะคะ โอเค ชาวลัคนาราศีกุม สู้ๆเนาะ ถ้าใครที่ว่างงานอยู่นะคะ กำลังจะผ่านไปแล้วนะ อ่ากำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ อดทนอีกสักนิดนึงนะ อ่าเรามาดูต่อกันว่าชาวกุมที่คิดอยากจะกู้หนี้ยืมสินในเดือนกุมภาพันธ์นี้แนวโน้มจะเป็นยังไงบ้าง ขอสามใบค่ะ ใครคิดจะขอสินเชื่อกู้หนี้ยืมสินนะ สามใบ อืม King of Cups นะคะ พระราชาถือถ้วย The Fool นะคะ หนึ่งไม้เท้า อืม อย่างว่าเนาะ ถ้าสมมติว่าเราลุยไปด้วยตัวของเราเองนะคะ Justice นะ Justice หมายถึงการกู้หนี้ยืมสินก็ได้นะคะ หนี้สินเอกสารอะไร การเงินที่เกี่ยวกับเอกสารก็อาจจะเป็นพวกหนี้สินอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าชาวกุมที่อย่างที่บอกว่าคนที่ตกงานนะคะ หรือว่าคนที่มีปัญหาอะไรเงี้ย เรื่องการเงินนะ ก็เหมือนว่ามันมีช่องทางนะ มันมีช่องทางของการช่วยเหลืออยู่อย่างอย่างที่ผ่านมานะคะ เราก็เห็นข่าวธนาคารออมสินเนาะ ช่วยเหลือบุคคลที่ประสบปัญหาโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะไปขอความช่วยเหลือ หรือว่าไปเข้าร่วมโครงการแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสมากเลยนะคะ ที่ชาวลัคนาราศีกุมถ้าเจอคนประเภทนี้นะ เมื่อกี้นี้ก็เจอพระราชา The Emperor นะคะ อันนี้ก็พระราชาถือถ้วยนะ คนใจดีนะคะ คนใจดีคนหนึ่ง เป็นคนที่จะสามารถให้โอกาสคุณได้นะคะ ให้โอกาสในเรื่องงานนะคะ งานมีเงินก็มานะ ชาวกุมค่ะ ขอให้ชาวกุมโชคดีนะคะ ในเรื่องกู้หนี้ยืมสินเนาะ มีโอกาสที่จะผ่านเหมือนกันเนาะ ถ้าเราไปให้ถูกช่องทางนะคะ อืม โอเค แล้วก็ ต่อไปมาดูหนี้สินล่ะ อืม คนที่หยิบยืมเงินเราไปเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเขาจะคืนเราไหมนะคะ มีโอกาสจะได้เงินจากลูกหนี้คืนหรือเปล่า ขอสามใบค่ะ แนวโน้มลูกหนี้จะคืนเงินไหม อืม สี่ไม้เท้า ร้องรำทำเพลง มาดูให้ครบสามใบก่อนนะคะ อ๋อ Devil Devil หมายถึงหนี้สินอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นระยะยาวก็ได้นะคะ เจ็ดเหรียญ มีโอกาสที่จะได้คืนแหละ ได้คืนแน่ๆ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เดือนนี้เนาะ มันเป็นไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมา หมายถึงว่าชาวกุมอาจจะต้องรอต่อไปอีกสักนิดนึงนะคะ เดือนนี้ลูกหนี้อาจจะยังไม่ได้คืนเงินเนาะ อาจจะยังไม่มีเงินคืนว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าคิดว่าจะได้นะ ได้เขาคงไม่เบี้ยวหรอก แต่ว่าต้องรอไปอีกสักหน่อยนึง อาจจะไม่ใช่เดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนหน้าก็ได้เนาะ เพราะว่าเดือนกุมภาเนี่ยก็จะกลางเดือนแล้วนะคะ อืม แล้วต่อไปเรามาดูกันนะคะ โชคลาภของชาวกุมเป็นยังไงบ้างนะคะ โชคลาภชาวลัคนาราศีกุมประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นยังไงบ้าง ขอสามใบค่ะ ขอดูโชคดูลาภหน่อยค่ะ ว่าชาวกุมมีโชคมีลาภหรือเปล่า สามใบสำหรับโชคลาภของชาวกุม ห้าดาบนะคะ The Sun โอเค ความสุขความสมหวังไพ่ใบที่ดีที่สุดนะ ออกมาเป็นของชาวกุมนะ ในเรื่องโชคลาภนะคะ อ่า Judgment ชาวกุม นะ Judgment นี่คือการปลดปล่อยนะคะ การถูกปลดปล่อยอะไรเก่าๆเดิมๆก็ได้นะ ของเก่าๆเดิมๆ The Sun ก็หมายถึงความสุขความสมหวัง โชคลาภเหมือนกับจะมากับ ความขัดแย้งนิดๆหน่อยๆนะคะมีโชคลาภมากับความขัดแย้ง แต่ว่ามีนะชาวกุม คุณได้ใบไพ่ใบที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ คือ The Sun เนาะ อ่า The Sun แล้วก็ Judgment นะ ถ้าดูแบบไทยไทยหน่อยนะคะ ก็จะบอกว่า Judgment นี่คือบุญเก่าเราว่างั้นเนาะ บุญเก่าส่งผล ชาวกุมจะได้โชคได้ลาภในเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะ แล้วก็ขอตัวเลขนำโชคค่ะ ขอ Lucky Number ให้ชาวกุมสามใบนะคะ ขอ Lucky Number ให้ชาวกุมสามใบค่ะ Lucky Number ตัวเลขนำโชค ขอสามใบนะคะ อัศวินถือดาบนะคะ ใบนี้ไม่มีเลขกำกับนะ ชาวกุมดูไว้ ได้ใบที่หนึ่งนะ ตัวเลขนำโชค ใบที่สองเลขเก้านะคะ ได้เลขเก้านะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ราชินี ถือถ้วยนะคะ พระราชินีถือถ้วยใบนี้ก็ไม่มีเลขกำกับนะคะ ชาวลัคนาราศีกุม ตัวเลขนำโชคที่หยิบออกมาได้มีเลขเก้าตัวเดียวนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ชาวลัคนาราศีกุม ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ สมกับความปรารถนากันทั่วหน้าเลยเนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ